ร่วมพิธีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้วท่านก็ได้มีการพูดถึงสถานการณ์น้ำนะครับน้ำหลากตอนนี้ที่ก็เริ่มแล้วนะในบางพื้นที่
ในบางพื้นที่
นะครับก็เริ่มมีเหตุการณ์น้ำท่วมมาบ้างแล้วนะครับโดยได้มีการแจ้งถึงความคืบหน้านะครับว่าตอนนี้นั้นก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าบางพื้นที่นั้นยังคงล่าช้าอยู่บ้างนะครับจึงได้มีการมอบหมายให้ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์เนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็ไปติดตามความคืบหน้าว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับซึ่งโดยรวมแล้วท่านก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการเร่งดำเนินการให้ทันเวลานะครับโดยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้จะลงไปพื้นที่เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้มีการถามถึงความคืบหน้ากับการรับมือสถานการณ์นะครับซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับกล่าวว่ายอมรับว่าล่าช้าอย่างที่เพิ่งกล่าวไปนะครับซึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของระเบียบขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับที่ก็บอกว่าต้องใช้ระยะเวลาอีก60วันนะครับถึงจะมีการจัดซื้อจัดจ้างได้นะครับเพราะว่าทั้งนี้เนี่ยต้องคำนึงถึงในเรื่องความโปร่งใสด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีตอนนี้ก็ยังพยายามอย่างเร่งด่วนนะครับที่จะทำให้เมื่อมีการจัดซื้อจัดจ้างเสร็จแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยทันทีนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเมื่อถามถึงสถานการณ์ความมั่นใจในการรับมือกับสถานการณ์น้ำในปีนี้นะครับนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปีนี้นั้นสามารถรับมือกับสถานการณ์น้ำได้อย่างแน่นอนและยอมรับนะครับว่าอาจจะยังไม่ทั้งหมดทุกส่วนเพราะยังขาดความเข้าใจในเรื่องของสภาพพื้นดินที่ต้องอาศัยภาพถ่ายจากดาวเทียมเพื่อให้ทราบถึงสภาพพื้นดินในเชิงลึกนะครับนอกจากนั้นแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เปิดเผยถึงมาตรการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับและการออกหมายจับพลโทณัฐมวยผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพกะเหรี่ยงโกทูบลอนะครับหรือ KKO เนี่ยในข้อหา พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่ง ทุกส่วนงานเนี่ยก็จะมีความรับผิดชอบในส่วนงานของตัวเองนะครับในการที่จะเป็นไปตามข้อกฎหมายอย่างไรก็ตามการปราบปรามยาเสพติดต้องทำอย่างเคร่งครัดนะครับและก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายให้ถูกต้องส่วนสถานการณ์ตามแนวชายแดนนั้นก็ควรเน้นประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านควบคู่ไปด้วยนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวถึงมาตรการการแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงด้วยนะคะว่าเชื่อว่าจะสามารถควบคุมให้เป็นไปตามกลไกตลาดได้ค่ะเพราะว่าสินค้ามีความหลากหลายนะคะราคาก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลต่างๆด้วยนะคะแต่สิ่งที่รัฐบาลรณรงค์ให้มีการ จัดขายสินค้าราคาถูกนะคะเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกค่ะก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะให้เป็นไปตามกลไกตลาดนะคะแต่ว่ารัฐบาลอาจจะเข้ามาเป็นตัวกลางในการช่วยให้มีศูนย์รวมนะคะที่จะให้ผู้ค้ามาเสนอขายสินค้าราคาพิเศษนั่นเองค่ะซึ่งรัฐบาลก็พยายามที่จะช่วยเหลือโดยขอความร่วมมือแต่ละกระทรวงนะคะอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่จัดมหกรรมสินค้าค่ะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะแต่ก็เชื่อว่าหากมีทางเลือกเช่นนี้มากๆก็จะทำให้มีผู้ค้า ราคาแพงกว่าความเป็นจริงปรับตัวเข้ากลไกตลาดนะคะผู้ซื้อก็จะหาแหล่งที่สินค้าราคาถูกส่วนผู้ขายก็จะปรับลดราคาให้เข้ากับคุณภาพของสินค้าตัวเองด้วยค่ะเรื่องของฤดูกาลก็มีผลสำคัญกับสินค้าด้วยนะคะโดยเฉพาะพืชผักทางการเกษตรเพราะว่าน้ำน้อยนั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะหากมีการขนส่งระยะไกลก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเน่าเสียได้นะคะหากปรับมาซื้อแหล่งใกล้ๆก็จะประหยัดเรื่องค่าขนส่งด้วยเป็นสิ่งที่ผู้ค้าควรปรับตัวตามกลไกนี้นะคะเชื่อว่าอีก 1-2 เดือนเมื่อถึงช่วงฤดูฝนอากาศก็จะเย็นลงค่ะสินค้าจำพวกพืชผักและสินค้าทางการเกษตรก็น่าจะมีราคาลดลงตามฤดูกาลด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังระบุอีกนะคะว่าส่วนกรณีผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่ไม่พอใจการทำงานของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้บอกว่าควรมีการทบทวนในเรื่องของการทำงานมาตรการต่างๆมากกว่านะคะเพราะสถานการณ์เช่นนี้ก็ต้องเห็นใจเนื่องจากมีเรื่องฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะมีสินค้าบางชนิดที่มีปัญหาราคาแพงนั่นเองค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นในเรื่องของปัญหาราคาสินค้าราคาแพงนะครับซึ่งบางส่วนก็บอกว่าราคาเนี่ยมันถูกอยู่แล้วนะครับบางส่วนบอกว่าราคาแพงนะครับก็ต้องลงไปดูที่ตลาดกันดูดีกว่านะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยสินค้าประเภทไหนมันราคาแพงราคาถูกอย่างไรบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ดีรัฐบาลนั้นก็มีนโยบายนะครับธงฟ้าราคาถูกเนี่ยซึ่งก็เมื่อกี้ที่ได้สัมภาษณ์กับท่านรัฐมนตรีนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าจะออกมาจำหน่ายราคาถูกแน่นอนนะครับ
ค่ะ นะ ค่ะ ค่ะ
เรามาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ที่บอกไปแล้วนะครับว่าจะมีการประชุมนะครับทางด้านของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเนี่ยซึ่งล่าสุดนะครับมีมติออกมานะครับว่าจะชะลอขึ้นราคา NGV LPG รวมไปถึงเบนซินนานอีก 3 เดือนนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึง 16 สิงหาคมนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นอีกหนึ่งนะครับในการลดค่าครองชีพของประชาชน ในเรื่องนี้นะครับนายอารักษ์ชนธานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ได้หารือเรื่องราคาพลังงานเพราะนโยบายรัฐบาลมีความเป็นห่วงผลกระทบสินค้าแพงซึ่งมักจะเกิดความรู้สึกที่ว่าเกิดจากราคาพลังงานที่แพงขึ้นดังนั้นนะครับกบง.จึงมีมติชะลอปรับโครงสร้างราคาพลังงานรอบที่ 5 ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้โดยชะลอไป 3 เดือนทั้งการปรับขึ้นราคา LPG ภาคขนส่ง NGV และการจัดเก็บเงินกองทุนน้ำมันสำหรับเบนซิน อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้นั้นจะต้องนำไปทบทวนในมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.และครม.ก่อนในขณะเดียวกันก็จะได้เชิญคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มาหารือในเรื่องของค่าไฟฟ้าเลยครับ FT ที่จะมีการปรับขึ้นงวดใหม่อีก 30 สตางค์ต่อหน่วยนะครับเพราะหน้าร้อนคนใช้ไฟฟ้ากันมากหากเก็บค่า FT สูงแล้วก็ประชาชนจะต้องจ่ายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งก็รวมไปถึงตัวผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางกกพ.นั้นจะมีการประชุมกันในวันพฤหัสบดีที่ 10 นี้นะครับเพื่อหาทางช่วยเหลือประชาชน นอกจากนั้นแล้วนะครับรัฐมนตรีพลังงานก็ได้ย้ำนะครับว่ากพช.นั้นจะต้องมีการประชุมโดยเร็วและก็เสนอเข้าครม.ในวันที่ 15 พฤษภาคมเพื่อทบทวนก่อนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนี้โดยที่ผ่านมาก๊าซหุงต้มครัวเรือนนั้นไม่ได้มีการปรับราคาแต่อย่างใดนะครับ LPG ยานยนต์นั้นก็ต้องบอกว่ามีการปรับขึ้นเพียงเล็กน้อย NGV สำหรับรถสาธารณะก็ไม่ได้ปรับขึ้นเพราะมีส่วนลด 2 บาทต่อกิโลกรัมแล้วส่วนราคาดีเซลก็ไม่ได้ขึ้นถึง 33 บาทต่อลิตรอย่างที่มีข่าวออกมานะครับและตอนนี้ก็ลดลงเหลือไม่ถึง 31 บาทต่อลิตรด้วยซึ่งหากดูทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่ความรู้สึกก็ต้นทุนพลังงานนั้นไม่ได้มีผลต่อราคาสินค้ามากนักนะครับมีต้นทุนปรับขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่สำคัญนะครับนายอารักษ์นั้นยังบอกต่อนะครับว่าเหตุผลของการชะลอปรับราคาพลังงานในครั้งนี้นอกจากเรื่องของการลดค่าครองชีพแล้วยังมาจากการศึกษาต้นทุนของ NGV ที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะยังมีข้อถกเถียงกันมากและหากพิจารณาเงินกองทุนน้ำมันในขณะนี้เริ่มเข้ามาเป็นบวกเพิ่มขึ้นวันละ32ล้านบาทหรือ997ล้านบาทต่อเดือนนะฮะ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับไหลออกมาโดยตลอดซึ่งเป็นผลมาจากราคา LPG ตลาดโลกเริ่มปรับลดลงจาก 1,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันหรือ 844 ดอลลาร์ต่อตันและการปราบปรามการลักลอบส่งออกนะครับและการใช้ผิดประเภทเริ่มได้ผลประกอบกับเงินกองทุนที่เก็บเพิ่มจากเบนซินนะครับ4 บาทต่อลิตรแก๊สโซฮอล์2 บาทต่อลิตรทำให้กองทุนนั้นมีฐานะที่ดียิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาละฮะ
แล้วก็ นอกจากนี้นะคะ
ครับ
เมื่อเช้านี้ค่ะทางบางจากแล้วก็ปตทนะคะเขาก็ประกาศลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ดีเซล
ครับ
ลดลงลิตรละ50 สตางค์นะคะซึ่งก็เรียกได้ว่า
นะครับ
ทำให้หลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะ
สบายใจละนะ
ดีใจสบายใจนะ
รายจ่ายมันน้อยลงนะครับคุณเอมิกาก็สบายใจใช่ไหมผมก็สบายใจเหมือนกันนะครับ
ซึ่งราคานะคะก็จะส่งผลให้สถานีน้ำมันเนี่ยในวันนี้นะคะเบนซิน 91 เนี่ยลิตรละ 42 บาท 45 สตางค์นะคะแก๊สโซฮอล์
ครับ
95 เหลือลิตรละ 39 บาท 3 สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์
ครับ
91 ก็ลิตรละ 37 บาท 28 สตางค์นะคะ E20 ลิตรละ 36 บาท 28 สตางค์ค่ะ E85 ลิตรละ 23 บาท 18 สตางค์นะคะและดีเซลลิตรละ 30 บาท 83 สตางค์ค่ะ
นะครับก็ E85 ลดไป 30 สตางค์นะครับเอาละเรามาต่อกันที่ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วกันนะครับซึ่งได้มีการเดินหน้านะครับโครงการรักษาเสถียรภาพยางพาราและก็มีการเตรียมประกาศเป็นวาระแห่งชาติเร็วๆนี้ด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับนายณัฐวุฒิ
ค่ะ
ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้กล่าวถึงโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ว่ามีหลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการรักษาเสถียรภาพยางพาราและก็พบนะครับว่าราคายางพารานั้นกำลังขยับตัวสูงขึ้นซึ่งคาดว่าใช้เวลาอีกไม่นานก็จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับทั้งนี้ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตลอดเวลาขณะเดียวกันยุทธศาสตร์ยางพาราภายใต้เป้าหมายให้มีรายได้เข้าประเทศล้านล้านบาทต่อปีในปีหน้านะครับขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการยกร่างแล้วก็จะมีการเตรียมนัดประชุมใหญ่ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ช่วยเหลือโครงการกองทุนบทบาทสตรีโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ซึ่งมีอาสาสมัครครูบัญชี 50,000 คนกระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งก็จะออกให้ความรู้เรื่องบัญชีครัวเรือนนะครับบัญชีพื้นฐานแก่สมาชิกกองทุนบทบาทสตรีซึ่งมีอยู่กว่า 10 ล้านคนทั่วประเทศและก็จะผลิตรายการพิเศษออกอากาศทางสถานีของรัฐเพื่อความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนด้วย ขณะเดียวกันนะครับจะมีการผลักดันโครงการบ่อจิ๋วของกรมพัฒนาที่ดินนะครับเพื่อให้มีแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อใช้ในการเกษตรล่าสุดก็มีประชาชนยื่นขอความช่วยเหลือและ 600,000 รายปีนี้ทำได้เพียง 20,000 บ่อนะครับแต่ปีหน้าครับตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า 80,000 บ่อต่อปีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์จะประกาศวาระแห่งชาติในเดือนกรกฎาคมนี้โดยจะมีการประชุมคณะทำงานในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ด้วยครับ